หนูเป็น FC ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะกันต่อนะครับ ผมหน้าที่ 55 นะครับ หนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับ ที่เป็นแบบฝึกหัดของชั้นป .5 นะครับ เรียนไปกับคุณครูอภินันท์นะครับ ทุกแพลตฟอร์ม ตอนนี้คุณครูเปลี่ยนชื่อเป็น Krunan Channel หมดแล้วนะครับนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือลูกๆนักเรียนที่ใช้หนังสือต่างๆนะครับนะ ในช่อง Krunan Channel นะครับถ้าลูกๆเปิดไปเจอนะครับนะหนังสือที่ลูกเรียนอยู่ คุณครูสอนเอาหนังสือมาสอนตั้งแต่ชั้นป .1 ยันม.6 เลยนะครับนะถ้าลูกๆไปเจอ เปิดไปเจอใน playlist นะครับนะ100 กว่าเล่มนะครับนะคุณครูนำมาสอนเอาไว้ตอนนี้เพราะเปิดช่องมา 4-5 ปีแล้วนะครับ มีผู้ติดตาม 25,000 กว่าคนนะครับนะ ก็สามารถเข้าไปดูใน playlist นั้นๆเลยนะครับนะคุณครูสอนตั้งแต่หน้าแรกจนจบเล่มเลยนะครับ มาเรียนในหน้า 55 ของ Fly with English 5 กันนะครับ Speaking ทักษะการพูดคำสั่งก็บอกว่า ask and answer นะครับ ให้นักเรียนถามแล้วก็ตอบ with your friend กับเพื่อนของนักเรียน เช่นนะครับนะMax นะครับนะถาม Pex ว่า have you ever been in a cave นะครับเหมือนเดิมนะครับนะ have you ever ตั้งประโยคแบบนี้นะครับ ตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับ been เป็นกริยาช่อง 3 ของ verb to be นะครับ ก็คือ be ช่อง 1 นะครับ was กับ were เป็นช่อง 2 แล้วก็ been เป็นช่อง 3 ก็แปลว่าเป็นอยู่คือ Have you ever been in a cave คุณเคยอยู่ในถ้ำหรือเปล่า Pex นะครับ ซึ่งเป็นนกนะครับ ก็ตอบว่า yes I have นะครับ เคยฉันเคยอยู่ในถ้ำขอบคุณนะครับนะคุณประเสริฐ ทักทายเข้ามาสวัสดีนะครับ ดังนั้นมีประโยคเยอะเลยนะครับนะคุณครูจะไม่สามารถแต่งเป็นประโยคให้ทุกประโยคนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันสดๆดีไหมครับ ประโยคแรกนะครับนะ Have you ever played volleyball นะครับ play เติม ed นะครับ Have you ever played tennis table tennis? Have you ever played badminton? Have you ever played piano? Have you ever played the guitar นะครับคุณเคยเล่นเครื่องดนตรีหรือเล่นกีฬาชนิดเหล่านี้หรือเปล่า Have you ever robbed a bowl คุณเคยทำชามหล่นลงแตกหรือเปล่า Have you ever robbed a cup คุณเคยทำแก้วหล่นแตกหรือเปล่า Have you ever robbed a glass คุณเคยทำแก้ว cup ในถ้วยนะครับนะถ้วยกาแฟอันนี้แก้ว Seen นะครับ คุณเคยเห็นนะครับ เคยพบเคยเจอ Have you ever seen a whale? คุณเคยเห็นปลาวาฬหรือไม่ Have you ever seen an elephant? คุณเคยเห็นช้างหรือเปล่า Have you ever seen a crocodile? คุณเคยเห็นจระเข้หรือเปล่า Have you ever seen a snake? คุณเคยเห็นงูหรือเปล่า Broken a toy นะครับ Have you ever broken a toy? คุณเคยทำของเล่นแตกหักหรือเปล่า Have you ever broken a ruler? คุณเคยทำไม้บรรทัดหักหรือเปล่า Have you ever broken a window? คุณเคยทำหน้าต่างพังทลายนะครับนะแตกหักบ้างหรือไม่ Have you ever been in a castle? คุณเคยอยู่ในปราสาทหรือเปล่า Have you ever been in a cave? คุณเคยอยู่ในถ้ำหรือเปล่า Have you ever been to นะครับใส่ to เข้าไป to a hospital? คุณเคยอยู่ในโรงพยาบาลหรือเคยไปในโรงพยาบาลหรือเปล่า Have you ever walked 1 kilometer? คุณเคยเดิน1กิโลเมตรไหม Have you ever walked 10 kilometers? คุณเคยเดิน10กิโลเมตรไหมและ and have you ever walked 20 kilometers? คุณเคยเดิน20กิโลเมตรหรือเปล่า Have you ever broken your arm? คุณเคยทำแขนหักหรือเปล่านะครับ คุณเคยแขนหักหรือไม่ Have you ever broken your leg? คุณเคยขาหักหรือไม่ Have you ever broken your foot? คุณเคยนิ้วหักหรือเปล่านะครับ นิ้วแตกนิ้วหักนะครับนะ your foot. Have you ever broken your nose? คุณเคยจมูกแตกหรือเปล่า Have you ever been to another country, another city นะครับ คุณเคยไปเที่ยวนะครับในเมืองอื่น ๆ หรือเปล่า Have you ever been to another country? คุณเคยไปเที่ยวประเทศอื่นหรือเปล่า Have you ever been to another planet? คุณเคยไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นหรือไม่นะครับนะ other planet โอเคนะครับ คุณครูแต่งสดๆให้หมดทุกประโยคแล้วต่อไปมาดูคำสั่ง แหมฟ้าเริ่มร้องอีกแล้วนะครับนะ กลัวจะไลฟ์สดไม่จบนะครับ Now ตอนนี้นะครับนักเรียน write ให้นักเรียนเขียนนะครับ three things นะครับสิ่งสามอย่าง they ที่พวกเขา have done นะครับ ได้กระทำเรียบร้อยแล้วนะครับนะ have done เป็น present perfect tense นะครับ and และ three things และก็สามสิ่งที่ they พวกเขา have never done มีคำว่า never เข้ามานะครับ never แปลว่าไม่เคยนะครับนะ Never done ก็ไม่เคยทำนะครับนะหลัง have นั้นตามด้วยกริยาช่อง3 done เป็นกริยาช่อง3ของคำว่า do นะครับ Then แล้วหลังจากนั้นให้ tell your class ก็คือให้เล่าประโยคเหล่านั้นนะครับ ให้ class ในที่นี้ไม่ได้แปลห้องเรียนนะครับ แต่ว่าเพื่อนแปลว่าเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ ให้อ่านประโยคเหล่านั้นให้เพื่อนๆของคุณในห้องเรียนฟัง What your friend said นะครับ What ในที่นี้แปลว่าในสิ่งซึ่งนะครับ อย่าไปแปลว่าอะไร ในสิ่งซึ่ง your friend เพื่อนของคุณได้พูดนะครับนะ ก็คือพูดก็คือแต่งประโยคอะไรขึ้นมาก็ให้คุณเล่าประโยคเหล่านั้นให้กับเพื่อนฟัง อันนี้เป็นประโยคที่หนังสือเขาเขียนเอาไว้นะครับ ก็คือลิงที่ชื่อแม็กซ์นะครับ พูดว่า Pex has never been in a cave. Pex นะครับ ซึ่งเป็นชื่อของนก Pex นั้นไม่เคยอยู่ในถ้ำนะครับ Cave แปลว่าถ้ำ Pex has never walked 1 kilometer. Pex นะครับไม่เคยเดินนะครับ1กิโลเมตร ดังนั้นคุณครูก็เลยนำมาแต่งประโยคให้นะครับ3ประโยคที่พวกเขาเคยทำนะครับ ประโยคภาษาอังกฤษว่า three things นะครับ สิ่งสามสิ่งที่ they พวกเขานะครับ have done พวกเขาก็คือบุคคลในหนังสือหรือว่าเพื่อนๆในห้องเรียนนะครับ เพราะว่าคำสั่งก็บอกว่าให้มาอ่าน ให้เพื่อนๆในห้องเรียนฟัง พวกเขาใครก็แล้วแต่นะครับนะเพื่อนๆเราในโรงเรียนนะครับที่เคยทำ they have ever been in a hospital พวกเขาเคยอยู่ในโรงพยาบาลคำว่าอยู่ในโรงพยาบาลก็คือเจ็บป่วยนั่นเองนะครับ ก็คือไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้คือสิ่งที่พวกเขาเคยกระทำ They have ever played อย่าลืมนะครับนะโครงสร้างหลัง verb to have นั้นตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้นนะครับ They have ever played พวกเขาเคยเล่นแบดมินตันนะครับ They have ever seen พวกเขาเคยเจอเคยเห็น a whale นะครับปลาวาฬนี่คือ 3 อย่างคุณครูแต่งประโยคขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่าง 3 ประโยค และอีก 3 ประโยคที่พวกเขาไม่เคยกระทำนะครับนะ three things สิ่ง 3 อย่างนะครับ they have never done ที่พวกเขาไม่เคยกระทำประโยคแรกนะครับ they have never นะครับให้ใช้คำว่า never นะครับนะอย่าไปใช้เป็น they haven't นะครับนะให้ใช้เป็น they have never ก็ตามด้วยกริยาช่อง 3 นะครับ they have never been to another planet นะครับ พวกเขาไม่เคยไปยังดาวดวงอื่นนะครับนะหรือดาวเคราะห์ planet แปลว่าดาวเคราะห์นะครับ They have never walked 20 kilometers นะครับ พวกเขาไม่เคยเดิน 20 กิโลเมตรนะครับ They have never broken their nose นะครับ ตรงนี้นะครับนะจากประโยคข้างบนนะครับนะ my nose ก็ต้องเปลี่ยนเป็น their noses นะครับนะ เพราะว่าประธานเป็น they นะครับ พวกเขาไม่เคยจมูกหักนะครับนะ แต่ถ้าแปลตามตัวหนังสือก็แปลว่าพวกเขาไม่เคยทำไม่เคยจมูกของพวกเขานั้นแตกหัก จำผมได้ไหมครับสวัสดีนะลูกซันนะครับนะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับนะที่ทักทายเข้ามา ลูกซันชนกันเดี๋ยวนะครับอาจจะได้ ก็คุ้นๆอยู่นะลูกนะเอาเป็นว่าคุณครูคุ้นๆอยู่นะครับ โอเคครับผมหน้าที่55ก็จบนะครับผมแล้วไปต่อหน้าที่56ต่อครับผม